ครับสวัสดีครับผมชญานนท์ บุญเสนจากบริษัท เจเนอเรชั่น ดิจิตอล เทคโนโลยี ครับวันนี้ออกมาที่ถนนใหญ่ครับเรามา test งานชิ้นใหม่กันมันเป็นงานเขาเรียกว่า radar จับความเร็วครับเป็นอุปกรณ์จับความเร็วรถที่มีความแม่นยำระดับ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งสามารถเอาไป จับการจราจรหรือว่าเอาไป ให้ใบสั่ง สำหรับงานพวกจราจรได้เลยนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นป้ายแล้วเราต้องการทำพัฒนาเพิ่มเนื่องจากตามโรงงานเนี่ยเขาต้องการจะถ่ายรูปคนที่ทำความเร็วเกินในโรงงานของเขา ผมก็เลยพัฒนาต่อยอดครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพัฒนาอะไรที่เป็นการพัฒนาต่อยอดครับ ว่า ความเร็วเนี่ยมันตรวจจับได้เนี่ยระยะไกลมากเลยนะครับประมาณ 200-300 เมตรครับ ตัว ที่เราอยาก ให้ดูครับ ลองโอเคครับตอนนี้เรากำลังตรวจจับความเร็วรถอยู่มีรถบรรทุกวิ่งเข้ามาครับ ตัวกล้องที่ถ่ายผมเนี่ยอาจจะจับตัวป้ายเนี่ยเป็นตัวหนังสือเพี้ยนๆนะครับไม่ต้องตกใจครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวหนังสือมันไม่เพี้ยนแต่ความเร็วชัตเตอร์มันไม่ได้ครับ มาดูโฟกัสกันตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้มันจะมีกล้องถ่ายรูปครับ เราจะเห็นว่ามันมีกล้องถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรถได้ขนาดกล้องถ่ายเนี่ยตัวเฟรมภาพมันจะกระตุกให้เราเห็นนะครับว่ามีการถ่ายรูปได้ด้วยซึ่งตัวนี้เป็นการพัฒนาต่อโดยถ้าเรามีป้ายตัวเดิมครับ ทำไมถึงเรียกว่าพัฒนาต่อคือเราไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งเซ็ตครับ เราซื้อป้ายไปแล้วใช่ไหมครับ3 ปี 5 ปี ก็สามารถเอามาต่อได้ครับมันจะมีสายต่อเพียง เส้นเดียวครับเอามาต่อแล้วมันส่งสัญญาณออกมาให้กับตัวกล้องตัวกล้องจะสามารถ ถ่ายรูปได้จาก option ที่มีอยู่ครับเราได้ทำรองรับไปแล้วยังไม่แค่นั้นครับถ้าเราต้องการจะถ่ายเองก็ได้ครับมีรีโมทครับเราสามารถส่งด้วยรีโมทไกลถึง300 เมตร 500 เมตรครับเรากดรีโมทตัว กล้องมันก็ถ่ายให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เหมือนเรากดชัตเตอร์ไร้สายครับ เจ๋งใช่ไหมส่วนกล้องเราเปลี่ยนเลนส์ได้ครับเราต้องการถ่ายมุมแคบเจาะระยะประมาณ 300-400 เมตรตามการวัดความเร็วรถเราก็เปลี่ยนเลนส์กล้องเป็นเลนส์150 มิล 200 มิลก็ได้ครับแต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเลนส์มุมกว้างอยู่คือเลนส์ประมาณ 4.5 มิล นี่คือการพัฒนาต่อ สำหรับงานประเภทตรวจจับความเร็วครับซึ่งมีการใช้งาน หลายร้อยป้ายจำนวนมากๆเลยนะครับเราเป็นผู้นำทางด้านนี้เราพัฒนาตรงนี้มายาวนานมากๆครับหลายปีมากๆแล้วจะเป็น10 ปีแล้วและก็เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่ทำด้าน radar ครับโอเคนี่คือป้ายแจ้งเตือนความเร็วครับเอามาถ่ายรูประวังให้ดีครับเราอาจจะโดนถ่ายรูปเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ตรงนี้ผมเน้นถ่ายในโรงงานครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ